สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับวันนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายเด้อครับเด้อที่เปิดทั้งเบิดห้าตัวครับผมอยู่รีสอร์ทแสงจันทร์เด้อครับเด้อบ้านฟังแดงอำเภอนากลางครับผมจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมมื้อนี้มาถ่ายอยู่ทงนาเลยครับเดี๋ยวจะไปสอบถามเรื่องกันกับพ่อเราเด้อครับเด้อไปเลยครับสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
สวัสดีครับ
พ่อซื้อว่าจังไหนพ่อ
ชื่อท่องใบครับ
พ่อท้องใบนะครับเนาะพ่ออยู่บ้านใดครับผม
อยู่บ้านโนนแดงครับ
บ้านนนแดงอำเภอ
อำเภอนากลาง
จังหวัดหนองบัวลำภูเขาเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นควายแม่สาวเป็นบ่พ่อ
ไว้แม่สาวครับ
ผสมมาไปครับผม
ท้องแล้วครับ
ท้องเจ้า
บิ๊กเบิร์ด
ท้องท้องบิ๊กเบิร์ดเด้อครับเด้อ
บิ๊กเบิร์ด
ได้
เดือนครับ
สามเดือนแล้ว
นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อควายแม่สาวครับผมตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำครับผมคออ่องถุงน่องขาวเดี๋ยวความสูงสูงเท่าไหร่พ่อ
สูงประมาณนะสูงร้อย
นี่ครับผมความสูงเท่าไหร่ครับพ่อ
ร้อยสามหาบวกครับ
นี่แหละครับผม ตัวนี้มีซื้อบ่คุณพ่อพ่อเลี้ยงมาเนี่ยได้ซื้อบ่
ขวนเข่า
ซื้อว่าขวนเข่าเด้อครับเด้อควายแม่สาวครับผมท้องบิ๊กเบิร์ดได้สามเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
มีใบมีหลอดพร้อม ควรดีเด้อครับเด้อควรหาบเงินหาบท้องนี่ครับผมเกี่ยวขึ้นมาบีครับผมแข้งขานะครับผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อควายตัวนี้เป็นควายแม่สาวท้องแรกนี่ครับผมคอใหญ่คอตันดีเด้อครับเด้อนี่ครับผมนี่แหละครับผม เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจนะครับเด้ออยากจะได้ควายควายแม่สาวท้องแรกครับผมท้องเจ้าบิ๊กเบิร์ดความสูงร้อยสามสิบห้าบวกเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมให้โทรสอบถามได้ครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ครับผมเมื่อนี้สิเปิดทั้งหมดสี่ตัวห้ากับตัวน้อยนะครับเนาะนี่นะครับเด้อตัวแรกครับผมนี่นะครับเด้อเป็นควายสายเลือดพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ควายแม่สาวเด้อครับเด้อสิใหญ่ไปหนาอยู่ครับผมร้อยสามสิบห้าบวกอ่างใหญ่ดีเด้อครับเด้อราคาเปิดเท่าไหร่ครับผม
เก้าหมื่นห้าพันบาท
เก้าหมื่นห้าพันบาทราคานี่เขาต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อไทยเปิดดีคันอ้วนขึ้นติดท้องติดมาแล้วครับผมคันท้องใหญ่ก็นี่นี่ว่ามันโองกับบ่ป่านนะครับเด้อควายอ่างใหญ่ดีผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อพ่อท้องใบครับผมอ่าโอเคครับคุณพ่อเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเด้อครับนี่เด้อครับผมตัวต่อไปครับ ตัวนี้เป็นควายแม่นางน้อย นี่นะครับผมตัวนี้ตัวต่อไปมีซื้อบ่ครับนี่
ซื้อดาวครับผม
ซื้อว่าน้องดาวเด้อครับเด้ออายุประมาณจากปีแล้วครับนี่
ปีแปดเดือนครับผม
ปีแปดเดือนนะครับเด้อ ตัวนี้เป็นสายเลือดของ ลูกหลานของ
เบิ้มพันล้านครับ
ครับผมลูกหลานของเบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อเบิ่งบั้นท้ายครับผม นี่ครับผมท้ายเปิดดีนะครับผม เงาหางแง่เงาครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ ความสูงเท่าไหร่พ่อประมาณน่ะ
ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกเด้อครับเด้อยกหน้าขึ้นอย่างนั้นนะพ่อ นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจ แข้งขาดีครับผมเอิกบักเผาใหญ่ ไว้ได้สิบแปดเดือนแล้วครับผม พ่อจูงย่างไปพุ่นนะครับ ย่างไปพุ่นเลยครับผมเออควายบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ผมมีครับ
นี่ครับเด้อ อยู่ไฮอยู่นานะครับผู้ใดสนใจครับพอแล้วพ่อไว้มาพี่ นมสีเต่าเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจครับ มาชมตัวจริงได้อยู่
บ้านนุ่นแดง
หมามองเดียวเลยครับบ้านยังก็
บ้านนุ่นแดงครับมารีสอร์ทแสงจันทร์เลย
บ้านโนนแดง รีสอร์ทแสงจันทร์ครับผมอยู่อำเภอนากลางครับผมจังหวัดหนองบัวลำภูตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
แปดหมื่นห้าพันบาท
แปดหมื่นห้าพันนะครับเด้อเอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ครับผม ยกขอขึ้นอีกนี่ละ นี่เด้อครับผมควรหาบเงินหาบทองนะครับ มีเบิดทุกอย่างครับผม เบิ้งบ้านไทยเด้อครับเด้อเป็นควายแม่นางน้อยครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ครับรีสอร์ทแสงจันทร์เอามองง่ายๆรถครับผมจับ จี พี เอส มารถ นี่ครับผม นี่ครับลูกสาวหลาน แบบ เป็นของเบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อ
หลานเบิ้ม
หลานเบิ่มพันล้านอ่าโอเคพ่อ ได้ไปชมตัวต่อไปเด้อครับผม นี่เด้อครับเด้อตัวต่อไปครับผมตัวนี้เป็นควายมูลาดีพ่อ
ครับ
ครับผม
ลูก
นี่เด้อครับเด้อ ตัวนี้
ลูกมันบักไงผลละก็เจ้ามาขอแบ่งไป
ตัวนี้เป็นควายมูลาครับผม เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจอยากจะได้มูลาเด้อครับเด้อความสูงสูงบ่หลายครับ ประมาณร้อยสามสิบห้า สามสิบหกเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
จะได้เงาได้
อืมนี่ครับผมเอิกบักเผาใหญ่ดีนะครับเด้อ
อ่าง
แม่นี่กะ แม่มูล่า
ครับผมประมาณจะง่าย
นี่ครับผม
เขา
เบิ้งบ้านไทยเด้อครับเด้อ
สองแสนสองโอ้
อยากตื่นนะครับผม
จะจอยบ่ได้
อยากตื่นเนี่ยนะครับเด้อว่าไปหยังเบิ้งบ้านไทยเด้อครับโอ้ยไทยเปิดดีครับผม ทางไง
ใหญ่หางเงา ขาใหญ่
ผู้ใดสนใจเปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่เนี่ย
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะ ยาวใหญ่ดีนะครับเด้อแม่มูลาแม่นี่ แต่ว่าความสูงบ่หลายครับแต่ว่าความใหญ่ยาว ของเพิ่นล่ะครับผมเบิ้งบันไทยเด้อครับ ขึ้นเด็กเทียบไหมครับเนี่ย
ยอยอ ยังครับผม
ยังบ่ทันได้ขึ้นเนาะครับเนาะ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม
เป็นเอาไปทับ
อ่า
กับพวกเบิ่มพวก
มันสิพาพาไทยมาเนี่ยเลยเด้เนาะเนาะ
ครับ
มันมีตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำนะครับ
มันอย่างนี้ตาเจ็บจำจำหน่อยนึงแล้วครับ
แม่นครับผม ครับมันสอดควายไทยมาแล้วครับผม นี่ครับผมตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำเพิกบอกข้าวใหญ่พุ่นนะครับผม ตื่นครับผมบ่เป็นหยังครับ
อ่างไง
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันนาะครับเนาะ ราคานี่เขาก็ต่อรองได้นี่แม่นบ่พ่อ
ครับได้นิด
ครับก็ได้
นี่นะครับผม นี่ครับผมแม่นี่ครับผมแม่มูล่า ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้ออยู่บ้านฟังแดงครับผม
ว่าใครกับ
เอาง่ายๆกับรีสอร์ทแสงจันทร์ละครับ
บ้านโน้นแดงครับบ้านโน้นแดง
บ้านโนนแดง
โหลดอัพขึ้นกัน
นี่ครับผมบ้านไทยเนี่ยโอ้ย
มาแสงจันทร์รีสอร์ทเลย
แต่พวกใหม่มันว่าท่านหรอกช่วงยังง่าย
นี่แหละครับผมราคานี่ต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ครับ
นี่แหละครับผู้ใดอยากได้สายตังนะครับเด้ออ่าโอเคครับพ่อมีอีกบ่ครับผม
มีอีก
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปชมอีกคมหนึ่งครับผมไปครับผม ตัวนี้เป็นลูกผูนะครับเนาะ
ครับ
ลูกผูครับ
นี่ครับผมลูกผูด้วยครับเด้อ ความสูงนี่แม่นี่ครับประมาณร้อยสามสิบครับผม นี่ครับผมลูกกินนมอยู่ด้วยครับเด้อ ลูกนี่เป็นเป็นล้านเบิ่มพันล้านแม่นบ่ครับผม
ครับลูก
พ่อจับเขา
หลานพั่มเลิกพั่มมัน
เบิ่มพันล้าน
เบิ่นพั่มหลาน
นี่มาล้านพัมเริ่มนี่ <laughs> นี่ครับผมลูกกินนมนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจนะครับเบิ้งบันไทยครับผม ไข่หำสวย แม่ลูกลูกผูนะครับเด้อ
มันใครมอง
นี่ครับผมเบิ้งบันไทยครับผม
ยานี่บ่จะให้ไหว
ของคุณพ่อท้องใบนะครับเด้อราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับผม ควายได้ลูกมาจากตัวแล้วก็คุณพ่อ
ได้
ได้
สองตัว
สองตัวตัวที่สามติดมาเนี่ยครับ
ตัวที่ ท้อง
อ๋อครับผม
ไม่กี่บาทสองตัวที่
นี่แหละครับผม อัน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 ตัวตัวตัวนอกนี่เป็นตัวสองอันบ่
ครับ
ตัวนอกเป็นตัวที่สองเด้อครับเด้ออยู่ในนี่ท้องว่าง ผู้ใดสนใจครับผมอยากจะได้เอาไปเลี้ยงเลี้ยงง่ายบ่คุณพ่อ
โอ้ยไง
เลี้ยงง่ายอยู่ครับ
กินยาเก่ง
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายกินยาดี
หู้หู้
นี่ครับผม
กิน
นี่เด้อครับผม
ยาเนี่ยบ่เรียก
อ่างไงอ่างลึก
ลูกได้จักเดือนละเพราะเดือนสองเดือนไปนี่
ประมาณสี่สิบมือนี่แหละครับ
สี่สิบกว่ามือนะครับเนาะนี่นะครับเด้อ เพิ่นกินนมครับผมให้ลูกกินนมดี
น้ำนุ่มดี แม่ก็กินยาเก่ง
เลี้ยงลูกดีแม่กินยาดีกินเครื่องดี
เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งสองแปด สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับเด้อ ยิงกลางสอบถามได้ครับผม เบอร์เท่านี้แม่นบ่ครับคุณพ่อ
ครับ
ครับ
นี่นะครับผมขั้นสั้นกับเท่านี้เนาะครับพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผมสวัสดีครับกดกระดิ่งกด
สวัสดีครับ
subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ